สวัสดีครับวันนี้นุ่มจะพาเพื่อนๆมา รู้จักกับตู้คีบตุ๊กตาเรียนรู้สีกันนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย เอาลูกตาช้างนี่แหละ ได้ไหมโอ้ไม่ได้แน่ Yes ตัวแรกครับเป็นช้างสีส้มนะครับ Orange สีส้ม
Orange สีส้ม
แล้วเราไปหนึ่งสีครับว่าจะได้ตัวอะไร โอ้จะมีอะไรเนี่ย ตอนนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวเราจะเอาใหม่กันนะครับ แต่ต้องลองเอาตัวนี้นะครับล่ะ นี่เป็นสีเขียวสีแดงแล้ว ก็สีเหลืองนะครับ Green and red and yellow สีเขียวกับสีแดงแล้วก็สี เหลืองครับ เดี๋ยว ต่อไป
Green สีเขียว Red สีแดง Yellow สีเหลือง
นี่น้องจะเอาหมาเนี่ย โอ้หมาหนีบยากนี่ ตัวนี้สีขาวแล้วก็สีแดงนะครับ White and red
White สีขาว
ตัวนี้ได้เป็นตัวเล็กนะครับเป็นสีฟ้า แล้วก็สีขาวครับ Sky blue and white
Sky blue สีฟ้า
ต่อไปนุ่มจะเอาตัวสีเขียวนะครับ ไม่ชอบตัวสีเหลืองเนี่ย นี่เป็นเป็ดนะครับตัวสีเหลืองครับ Yellow
Yellow สีเหลือง
จะได้ไหมเนี่ยจะได้ไหมเนี่ย วันนี้ก็ไม่ได้นะครับต่อไปก็จะเอาเป็นจิงโจ้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้นะครับ ต่อไป ตัวต่อไปก็คือตัวสีเขียวนะครับ มารู้กันว่าจะได้ไหม ไม่ได้ครับ ตัวนี้แหละ ตัวเหมือนเดิมนะครับ Yes กรีนสีเขียวนะครับ เป็นตัวแมว
Green สีเขียว
อันนี้น้องจะเอาจิงโจ้นะครับ เอา กลายเป็นเอาลิงซะ โอ้ย ไม่ได้ครับตอนนี้ จิงโจ้เหมือนเดิม ตรงเลยนะ โอ้ยไม่ตรง ได้ไหมเนี่ยได้ไหมไหนโอ้ไม่ได้ต่อไปต้องเอาตัวง่ายๆครับ ใส่ไม่พริก หมู yes พิง สีชมพูนะครับ
Pink สีชมพู
ตัวกระต่ายนี่แหละครับ เอาไปเนี่ยไป โอ้โห ไม่ได้ครับ ตอนนี้ต้องเอาจิงโจ้บ้างแหละครับ จิงโจ้ครั้งนี้ง่ายไหมเนี่ย โอ้โหไม่ง่ายแหละครับ ลิง เอาลิงออกเถอะ Yes สกายบลูครับ เป็นสีฟ้านะครับ หน่วยนี้เป็นลิงนะครับ
Sky blue สีฟ้า
ต่อไปก็จะเป็นจิงโจ้ครับ เอาหนีบอะไรอีก อ้าว no จิงโจ้หนีบยากมากเลย จิงโจ้เหมือนเดิมครับเดี๋ยวนี้ โอ้โหหัวมันเลยนะ จิงโจ้เหมือนเดิมครับต้องเอาให้ได้ อุ้ยลูกมัน เดี๋ยว นี่ครับเป็นจิงโจ้เกรย์สีเทา
เกร สีเทา
ต่อไปผมจะเอาหมูเหมือนเดิมครับ โอ้ละ ไปกันเถอะ ต่อไปก็จะเป็นหมูเหมือนเดิม เริ่มจาก14เลย ตายแล้ว โอ้โหสับไม่ได้นะสับแต่ตุ๊กตาใกล้จะหมดแล้ว ต่อไปจะเอาตัวอื่นแล้วนะครับ ตัวกระต่าย ตึ๊ดตื้อเอา นี่ไง แบบนี้แหละผมจะเอาตัวกระต่าย หุย โอ้ไม่ถึง ต่อไปผมจะเอาตัวเล็กนี่แหละครับ อุ้ย ต้องเดียว สุดเลยใช่ไหมเดิม วิ่ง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  Yes วันนี้ครับเป็นสีครีมนะครับ ครีมสีครีมครับ
ครีม สีครีม
ต่อไปก็จะเอาตัวหมูเหมือนเดิมครับ ได้ไหมเนี่ยครับ เต็มเต็มโอ้โห ไปได้ครับไม่ได้ครับเหลือ21เฮ้ย เฮ้ยต้องอัดแบบนั้น ผม นิ้วครับเข้าไปครับ สีน้ำตาลตัวนี้ครับก็จะเป็นกระต่ายครับกายบูบราวกระต่ายครับเป็นสีฟ้าและก็สีน้ำตาลครับ
Brown สีน้ำตาล
ไปครับเหลือ2ตัวครับ ได้เป็ดได้เป็ดนี่แหละ อันนี้ครับก็จะเป็นเป็ดนะครับ เป็นเป็ดสีเหลืองนะครับ yellow สีเหลือง
Yellow สีเหลือง
อันนี้ครับ โอ้ไม่ได้ครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ครับ เราจะลองอีกครั้ง ไว้สีขาวครับแล้วก็ เรดสีแดง ครับเป็นควายนะครับ
White สีขาว
ต่อไปครับ นี่ต้อง ตรงไหม โอ้ไหมตรงเฮ้ยตรงแน่ มาชอบเพื่อนมา ตัวนี้ครับก็จะเป็นสุนัขครับ brown and blue สีน้ำตาลแล้วก็สีน้ำเงินครับ
Blue สีน้ำเงิน
เป็นหมาสุนัขตำรวจ ตัวนี้เหลือตัวเดียวครับ ตัวเล็กกระจิ๋วเดียวเลย เพื่อนๆสนุกไหมครับ ถ้าเพื่อนๆสนุกอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง kidsmesong ของน้องคุ้มด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นุ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีครับบ๊ายบาย